อืม
อุ้ยง่ายจัง
ดึกขึ้นนั่นแหละสวย
ง่ายจัง
อ่านั่นแหละสวย
อืม
อันนี้คือขึ้นได้บ่เนี่ย
ครับ ดินนวล
เออ
นี่ครับ
ได้สุดขาเลย แต่ดอกงามๆเนาะ อ่อนซ้อนนั่นโพนี่เนาะบาบัดเนาะ
ครับถอนก็ง่ายด้วย
โถนก็ง่ายด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุโขสุขจ้าได้ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง เข่งขนาดนี้ก็ยังออกอยู่เบิ่งเลยจ้า เบิ่งเฮ็ดเป็นจังซี่เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ออกได้จังได้เข่งขนาดนี้ ให้น้องเคยเพิ่นถอนได้จ้าพี่น้องถอนมันก่อน
เอา ดู
เอาว่าบัดถอนมันก่อน
ออกไหม
ขึ้นไหม
ออก
เข่งขนาดนี้เนาะ
อืม
ขึ้น
อืม
นั่นดิ
อืมขึ้นมา
มื้อนี้วันเสาร์วันที่ยังบาวัดที่สิบแปดบ่
ที่สิบแปดครับนี่
มามา เบิ่งหน้าแรงขนาดนี้ ดึกฟืดขึ้นบ่ได้บ่บาวัดต้องค่อยบ่ยามมันหักบ่
ครับ อืม
ค่ะ
แข็งขนาดนี้ยังขึ้น
เห็นบ่ เฮ็ด
อื
อ๋อ
ม
เบิ่งจ้ะพี่น้อง ปานดอกไม้เฮ็ดเพื่อกันไอ้เนาะ
ครับ
มันอ่านโพด แรงโพด ดึงขึ้นเอ็ด อันนี้หลังปวดนึง
อื ม
เฮ็ด รุ่นน้ำได้นี่นั่นนะ
อืม
อืมลืมบอกพี่น้องเพิ่นตะกร้าไม้ของสาวลุงเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยนะ
ตามไหม
ตะกร้าไม้ เบิ่งอันควัดอันเพิ่น ขี้ดินเพิ่นห่มไว้เนาะเมื่อกี้นะดึงอึดขึ้น
อืม
นั่นดิ อืม ดึงขึ้น
อื
อ่ะดิ
ม
ปูปูอยู่เนาะ เอาขึ้นได้แล้วมั้งเอ่ยวะ
บัตต้อมไม่มาทำงานเลยบัตต้อมขี่รถเลาะไปเลาะมา
หาเห็ด
<laughs>
อะดิ
อืม
ขึ้นมา
อืม
ได้สุดขาอยู่ อ้าวซับตัวใดบ้าเนี่ย ขึ้นมา
อืมขาด
ตัวหันดิ ขุดไว้เลยเด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นแล้ววะเอ้ยวะ ไปแล้ว
ไม่แน่ใจเลย
ไม่แน่ใจบ่ บ่มั่นใจติ
โอ้ยขาด
ขนาดสำนีติ
กำลังขึ้น
เอา <laughs> ตัวนี้เด้เอาตัวใดก่อน
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ อือหือขาด
ขาดอีกแล้ว โคนที่สองจ้ะพี่น้อง พากันดื้อกับบาบัดเมื่อกี้เนี่ย นี่จ้ะ
หนูกินมัด
กินหมดยังวะหนู อืม
หนูบอกว่าเข้ากองการคนละครึ่ง ให้เราครึ่งหนึ่งมันกินครึ่งหนึ่ง
นี่จะข้างเนี่ย เฮ็ด ออกมาได้จังไดเนี่ย เอา ลองบ่ อันนี้คือขึ้นได้บ่เนี่ย
อืม ครับดินนวล
เอ
นี
อดูค่ะ
่
ยาวเข้าขนาดเลย
ยาวยาว
ดึงขึ้นอึด โอ
โอ้โห้
ย
ขาดเสียดาย ดอกนวล ดอกนวล
โดนกินแล้วเนาะค่ะเหลือแต่ขาและหัวโดนกินแล้วคุดเอา
โอ้ไม่ออก เอาดีกว่า
คุดรถได้สำเร็จสำคัญบ้าบ้าได้ เหลือเสื้อไปแข่งขนาดนี้ก็ยังออกแล้ว
อืม
ตัวนี้ได้ตั้งยาว
หัวหาย
<laughs> ขุดบ่ค่อยบ่ค่อยฮอดห้าคันสิได้กินอีกปีหน้า แต่ว่าโพนนี่ก็ออกหลายเทื่อได้เนาะ
ครับ ถึงจะออก
สองสามงวดแต่ก็ออกบ่หลายแล้วงวดนี้ออกหลาย
ดอกมัน
สวยแล้วเนาะ
นิ่ม
บ่เบ๊บ่เบ๊อยู่บ่ อันนั้น กระเด้งโพดดอกอันนั้นนะ
นี่ครับ
สวย
สวย โอ้ยอันนี้โดนปลวกกิน
ปวกกิน
อืมนี่ก็ปวกกิน
ปวกกินอีก ปวกกินหลายหน้าแรงเลยเนาะติดแรงเลยอยากปวกกินหลาย
อือหือ นวล
เห็นเนาะ
ครับ
กองทางทับ
อืม นี่ครับ
ทำนี่ก็เอานะ ยาว
เอ๊ะโพนนี้
นี่มันบกแข็งคือเมื่อกี้นี่วะ ขึ้นเลยนะ ขาดแล้ว
นี่ครับ
ได้สุดขาเลยตัวนี้
ดอกนิ่มๆนี่ครับปอ
ความยาว
โอ้โห
สุดแขน
ครั้งนี้เริ่มแข็ง
อืม ตัวหันจากส้มจังหน่อยเนาะ
ครับ
ดึงฟึดขึ้นเลยบาบาบัดเออนั่นเลยขายาวดีขนาดเลย
โอ้ ปอ
โอ้นะ เอาตัวนี้ไปเนี่ย
สุดโอ้ยนี่ขาด
ฮันดีตัวฮันดีสองดอก มึงดอกเห็ด บางคนเพิ่นก็ห้องเห็ดปวกใหญ่เนี่ยทางภาคใต้เพิ่นห้องหยัง
เห็ดเห็ดปวกครับ
เห็ดปวก
แต่ถ้า
ภาษาภาคกลางเห็ดโคนหลวง
เห็ดโคนหลวง
ปวกกิน
อ้าว มีขา
เนี่ยโพบวิทย์บ่
ไม่ หนูกิน
มีแต่หนูกินทั้งนั้นเลย เต็มหนึ่งแต่ว่า
อ๋อ
เสียดายขนาดเลย ขากระแซบคือเก้าเนาะบาบัดเนาะ
ขาด ก่อนค่อยเอาขา
นี่ก็ซีมากระโดดไปหัน ออกมาข้างนอกเลยเหรอ อันนี้
ไม่ใช่
บอแม่นบ่
อันนี้รากปาล์ม
บ่ จะเต็มตะกร้าแล้วได้จ้ะพี่น้อง
กินหมด
อืมกินจนหมดเนี่ย
อืม
เอาเอาที่นี่ก่อน เบิ่งขาความยาว
อ๋อ
ยาวข้างยาวแน่พอนะ ขาก็เอา
ขาก็เอา
เซฟคือเก่า
นี่ครับ
เนาะยาวๆ
นี่ครับ
ปุ่นนะ จะพี่น้องจมเนี่ย ขายาวคือเก่า
ครับ
น้องกินจนหมดแล้ว โพนี่อ่อนจังหน่อยเนาะ
ครับ
ดึงแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยว คืออยู่แบบนี้
อืมขาด นี่ ยาวยาว ออฟฟิศมัน
ออฟฟิศหนูบ่
ออฟฟิศหนู
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เรียบร้อยบ่เนี่ย
ไม่ค่อยกล้าจับเลย
เป็นยัง
มัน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 เละมันนวลนวล
มันอ่อนนะบ่
มันนิ่ม จับเกือบหัก ไม่เหมือนกับอันแรก
อันแรกแข็งโป๊กบ่ อืมคืออยู่แบบนี้ ขึ้นมาดิ
อืมขาด อืม
ปืดขึ้นมา ขึ้นแล้ว นี่
อืม
เรียบร้อย
ฉลองตะกร้าใหม่
ตะกร้าไม่กระมานเนาะบาบัดเนาะ
ตะกร้าใหม่ก็หมานเลย
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอาตัวนั้นก่อนก็ได้
ถ้าลุงได้ตะกร้าใหม่มาผมพบ ผมพบทุกที
เนาะ
มาฉลอง
ลองมันสลองตลอดเนาะ
สองลูก <laughs> สองสามลูก
<laughs> สลองตลอดวะ
ได้ฉลองของผมทุกที
อืมขายาวขนาดเลย เอาตัวใด
อืม อืม
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแต่ดินเห็ดไม่ขึ้น
บ่ขึ้นบ่ ขึ้น
นี่
โอ้ยสุดขาจ้ะพี่น้อง ขามันนะ สวยแล้วสำคัญก็ได้ เห็นไหม
อู้
โอ้ย
ทมออฟฟิศนู่น
พุ่นเนาะตั้งยาว โอ้ย
อุ้ยอ๋อขามัน
โผบวิดบ่บัดเอ้ยขาบ่
ขามัน ขามันกินนู่นกิน อืม ดูมันกิน ดูมันทำ
กินจนหมดเนาะ
ทำไมมันไม่ถอนตั้งไว้ให้ด้วย
เบิ่งขา
อ๋อ
ยาวขนาดเลย พอดีสวยสันเนี่ย มาแล้ว
ดูมันยังไม่โผล่
น้องกินบ่เอ้ยเอ็นปวกกินบ่
มันยังไม่โผล่เลย
บ่
นี่
เนาะสุด
สุด เฮ้ย ถึงไงนู่น
ได้ปะ ดึงเลยบ่บัดเลย
เนี่ยดอกนี้ยังไม่อันที
ดึงฮึดฮึดขึ้นเลยนะ
อืม
นี่ อืม
อืม สั้น
อืมนั่นเนาะ
นี่เห็นไหมสุดเลยอย่างสั้นเลยแขนมันตื้น
อืม แม่น
อืม
สวยๆโอ้ยได้คู่ขาเลยตัวนี้
ขามัน อืม
พูนะขาจำสุด
อืมยังไม่พุด
ขึ้นมา
โอ้ยขาด
ครับ
อ๋อมันกินเดี๋ยว
ดึงขึ้นแล้วเนี่ย
นี่ <laughs> มันยังไม่โผล่
ขุดดอกนี้ละเจอเนาะ
ครับ นี่
ยังบ่หมดได้ทางพวกเลย
นี่ อุ้ยขาดกำลังขึ้น อืมอุ้ยง่ายจัง
อืม ดึกขึ้นนั่นแหละสวย
ง่ายจัง
อ่านั่นแหละสวย
อืม อืมง่ายจัง
แม่นงามๆจ้ะ เบิ่งปาดลามหมดไป คาดเลยปะบ่คาดเนาะ
อืม
งาม
ครับ เดี๋ยวมันกินดูมันกิน
กินจนหมด จงไว้ให้ตะขา อันนี้
จงไว้ให้ก็เอาไป
อืมขากระเรือนยาวอยู่เนี่ยเนาะ
<laughs> ครับ
คุณเนาะ
นี่ครับ สั้นนะแต่นี้
ขึ้นมา
ตู้ขาด
อืม
อืม อืมขาดไปเยอะเลย อุ้ยขึ้นมาแล้ว
ซารุ่นบ่
ครับ
ครับ
อุ้ยคูเลย
แพ็คคู่เลยบ่
แพ็คคู่
ถ้าเดี๋ยวมันตั้งสงบสงบปตาดึงบ่ได้บ่ เอา
นี่เห็นไหม
อันนี้เห็นเนี่ย โอ้ยได้คู่ดอกเลย
โอ้โห ขึ้นมาแล้ว
อืมสวย เกือบกดบ่ทัน
เกือบ
<laughs> เอาขึ้นหรือยัง เอา พอแล้วบาบ้าได้ขึ้นแล้ว คิดว่าขึ้นแล้วล่ะไปนะ
อื
โอ้
ม
ย
มันไม่มีแต่จับ
ขึ้นแล้วมันมาดิ ดอกงาม สรุปผลงานจ้าพี่น้องโอ้ยหมานคักขนาดได้จ้าพี่น้องตะกร้าใหม่ของสาวลุงจ้ะน้องเพิ่นว่าฉลองตะกร้าใหม่เลย เบิ่ง มีแต่ดอกงามๆเนาะ อ่อนซ้อนนั่นโพนี้เนาะบาบัดเนาะ
ครับถอนก็ง่ายด้วย
ถอนก็ง่ายด้วย
ไม่เหมือนคนแรก
จ้าพี่น้อง ผลแรกแข็งเลยเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่ต้องภาษาวลุงในเด้อจ้า ขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปบาวัด
ไปสวัสดีครับ